สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านม่วงใต้เฮาคือเก่า มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่พี้ อยู่ท่ง บ่แม่นท่งดอก กลางป่า ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ชมธรรมชาตินำกัน กว้างๆ อยู่หางแก้มลิงพี่น้อง พู้นทางพุ้นแก้มลิง หม่องนี้คือหม่องเลี้ยงงัวพ่อใหญ่เอ็ง อาทิตย์ แล้วก็พ่อใหญ่ 70 มันเป็นดอนเป็นโนนคือกัน แต่มันออกจากนี่ก็สิลงไปทางพี้ หม่องเลี้ยงก็ใหญ่อยู่ ว่ามันน้อยๆ เด้ หลาย เนี่ย กำลังสิลงไปทางนี้อีก ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3 โมงแล้ว ใกล้สิได้เวลาอวยเข้าบ้าน มื้อนี้ก็ครึ้ม มื้อเช้านี่ก็ลมแฮงเป็นตาหน่ายพี่น้องเลย เลยบ่ได้มายามเช้า ก็เลยมาเก็บภาพยามแลงๆ สิไล่งัวเข้าคอกให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็ประมาณบ่าย 3 กว่าแล้ว ใกล้สิได้เวลา สิได้เวลาอวยแล้ว รอเตรียมความพร้อมพี่น้อง เพื่อจะได้ไล่งัวเข้าบ้าน
นั่นแล้ว คันได้กินแล้วตอดเข้ามาอีกล่ะ กินเปียกกล้วยอะ ดังดีแท้ เงินหนาเงินหลัง มาเพลงซุ้มหนึ่งเอากี่สิ มันบ่แม่น มาอยู่บ่
ลงไปเบิดแล้ว มันจังว่าเฮาล่ะ มันจ่อปากข้างแล้ว
กินหน่อยหญ้าอ่อน
ๆ ลงลัดไปนี่ก็ได้ ปลามันแห้ง
มันกินไปหั่นลง
ปลามันแห้ง เอาไป
กินลง ลงโพดนั่น
นี่ นี่ลอยมันหนีอยู่ กินอยู่นี่ลอย
เอ้ย โอ้ย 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 ปากคานี่แม่ อุ้ย มันจะบอกว่าเขา
เฮ้ย หม่องอยู่หม่องกิน หม่องเลี้ยงงัวพ่อใหญ่เอ็ง อาทิตย์พร้อมกับพ่อใหญ่ 70 ปีอยู่พี้พี่น้องเอ้ย อยู่ไกล เป็นป่า อยู่ในป่าคักๆ นี่แหละ ป่าบ่มีต้นไม้ มีแต่ต้นไม้น้อย บ่แม่นบ่มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่มันตายหมดแล้ว นี่ต้นไม้ใหญ่ๆ เนี่ยมันตายแล้ว มันคือตายบุ คันบ่ตายก็ถืกแมคโครจกหมด แมคโครไปกินหมด เหลือแต่ต้นไม้น้อยๆ ต้นไม้บ่มีความสามารถ ซุมหมู่นี้ ดูดแต่ฝนตกมาบ่ได้ดอก พลังมันบ่พอ อันนี้ก็ใกล้จะได้เวลาแล้ว <coughs> บ่าย 3 โมงกว่าๆ แต่จริงหญ้ามันก็มี บ่แม่นบ่มี มีอยู่ดอก เนี่ย มันก็สิมุดหาอยู่หากินนำหมู่นี้แหละ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็บ่ส่ำขี้ร้ายดอกหวา คันแม่นผู้ใดตาดีๆ ก็มุดเข้าไปหาเห็ดพร้อม แต่นี่คือสิบ่คือดอก เห็ดเผิ้งมันก็ออกแถวๆ นี้แหละ จั่งว่าเขาหาจั่งใดมันจั่งได้เด้ เดี๋ยวนี้บ่เข้าใจคือกัน ก็ได้เจ้าของมาหานี่แล้ว จัด บ่ได้กินย้อนดอก หากินอยู่ในหลุบ อันนั้นเป็นเทิงดอน หม่องพ่อใหญ่ลาวย่างอยู่ แต่ตะกี้เขาเจ้าปลูกของ อาจจะเป็นปลูกอ้อย ปลูกมัน แต่เดี๋ยวนี้เซาปลูกแล้ว คือสิหมดมันน่ะแน่มึงทา อย่าว่าขี้คร้านเถาะ เบิดมัน <laughs> ลงมาทางนี้เอิ้นหลุบ หม่องต่ำๆ นี่เอิ้นหลุบ พอให้เป็นหม่องเลี้ยงงัว แล้วว่าแต่ยังมันก็กินเบิดแล้ว ว่าแต่ขวางหน้ามันแล้ว ใส่เบิดเลย มื้อนี้ก็มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศหม่องเลี้ยงงัวอีกหม่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก่อนสิไล่งัวเข้าคอก ก่อนสิไล่เข้าบ้าน จากบ้านมาก็บ่แม่นใกล้ๆ เด้นี่ ว่ามันบัก 4 กิโล 5 กิโล แนมเบิ่ง คำนวณแล้ว มากับบักหมอนี่แหละ ไปไสไปกัน เข้าลุยป่าก็เข้า เหยียบหนามบ่ชนะแต่สิปะ พี่น้องเอ้ย จักรยานคู่ขีบ ไปไสไปกัน โอ้ย เสียงกะโลงวอนๆ อยู่ไกลๆ ก็มี ได้เป็นบางพูน มันเป็นป่าอ้อย เขาเจ้าปลูกอ้อยทั้งพุ้น มีป่าอ้อย ก็ระวังแต่ป่าอ้อยทั้งพุ้นล่ะ ทางนี้บ่ได้ระวังหยังละ เพราะว่าบ่มีหยัง ล้อมรั้วไว้ซื่อๆ มีแต่ลวดหนามแล้วก็หลักเสา หลักเสา ของบ่มี ของเบิดแล้ว นี่ละหม่องเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ไล่มาบัก 3 กิโลกว่าจากบ้านเมืองใต้มาเนี่ย บ่แม่นใกล้ๆ มาเลี้ยงฮอดพี้แหละ ส่วนสิมาฮอดก็ปล่อยประมาณ 10 โมง ฮอดพี้ประมาณเที่ยงกว่าๆ เกือบบ่ายโมงพุ้นล่ะ ก็กินมาเรื่อยๆ ยังออกมาบ่ทันได้เบิด รอความพร้อมอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาพี่พาน้องยาวไล่เข้าบ้าน ใกล้สิได้เวลาแล้ว หม่องนี้คือจุดนัดพบ คันเมื่อยก็มานั่งนี่แหละ นั่งโอนหล่นซ่าเล่น <laughs> สวรรค์บ้านนาพี่น้องเอ้ย <coughs> ชีวิตบ้านเฮา ธรรมชาติล้วนๆ โอนส้มผลกำลังเห็นหลังไวๆ นอมแนมนอมแนมอยู่ ไป เอิ้นหมู่เอิ้นพวก เกือบจะ 4 โมง เกือบจะ 4 โมงแลงแล้ว สิได้เวลากลับ เสียงนกกระปูดฮ้อง สิ 4 โมงแลง ปูดปูดปูดแล้ว บ้านเฮาเอิ้นนกกด นกกดตาแดง ยังได้ยินเสียงฮ้องอยู่ ยังมีให้เห็นอยู่ ยังบ่สูญพันธุ์ บางสิ่งบางอย่างก็สูญพันธุ์ไปแล้ว พวกนกหนูปูปีก ซุมื้อนี้นกอันหนึ่งบ่ค่อยเห็นแหม นกกระบะนี่บ่ค่อยเห็นแล้ว จะไปไสบุนี่ นกกระบะ นกติ๋ว โตเขียวๆ บ่ค่อยเห็น เด้อ เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามา พ่อใหญ่เอ็งบ่ทันได้ออกจากป่าอยู่ เสียงวอนๆ อยู่ไสบ่นี่ ไป ก็ไปก่อนแล้วก็มี ใกล้สิจบแล้ว ชีวิตประจำวันมื้อหนึ่ง ใกล้สิฮอดเวลาอวยแล้ว 4 โมงกว่าๆ ก็สิไปแล้ว ออดหลอดแล้ว ก็พ้นภาระไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อพี่น้อง คันงัวยังบ่ทันได้เข้าคอกนี่ มันยังค้ำคออยู่ ยังมีภาระอยู่ ยังบ่ส่วง คันงัวเข้าคอกแล้วส่วงแล้วบัด ออกมาเด้อ ซุมมันอยู่ในป่า เบิ่งมื้อแลงนี่สิคือบ่พี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งขี้เมฆก็หนาๆ อยู่ดอก ตกมาอีกเนี่ยก็ไคพอได้ดำนาต่อ ขี้เมฆหนาอยู่ พู้น ทางพุ้นทิศตะวันตก แม่นบ้านเมืองเขาเจ้านะ ตกคักตกแน่แท้ ประเทศลาวนะ โอ้ย ฝนบ่เคยแล้งเลย น้ำมันก็ไหลลัวไหลลวงอยู่ ปลากับพ่อปลาเขาเจ้าโต่งปลา เขาเจ้าของว่าซั่น เขาแดงเบิดแล้ว จักว่าเป็นจั่งใด แม่นหยัง เอิ้นลูก มาทำไมวะดิ <laughs> เอิ้น รอหมู่กัน ใจเย็นๆ ไสบ่นี่ลูก โอ้ กำลังย่างออกจากป่าดองแดงดองแดงมาพุ้น เอิ้นดู เออ จั่งซั้นได้ไหมเว้ย มาเด้อ บัดนี้ ถึงเวลาแล้ว จะเข้าบ้านแล้วบัดนี้ กลับมาแล้ว พ่อใหญ่เอ็งบ่ทันได้โผล่ ยังบ่ทันได้เวลา พ่อใหญ่เอ็งบ่ทันได้มาเลย <laughs> ฮ้องส่ำนี้ก็เมื่อย ก้มลงกินได้อีก <laughs> เออ ฮ้องส่ำนี้ก็เมื่อย เอิ้นหมู่ส่ำนี้ก็เมื่อย โอ้ หน้าแดนๆ มาแล้ว แล่นดงๆ มาพุ้น โอ้ย สุดยอด โอ้ เสียงไห้ๆ อยู่พุ้น มาได้เอง บ่ทันได้ออกมาอยู่ ทางพี้มันหลังแก้มลิงพี่น้อง ทางพี้เอิ้นหางมัน หาง ทางหมู่บ้าน ทางพู้นเอิ้นหัวแก้มลิง <laughs> ทางนี้ไปทางทิศใต้ ทางพุ้นก็ทางทิศเหนือ คันมันปั่นจักรยานนี่ก็ โอ้ เมื่อยย้อนแล้ว พ่อใหญ่ลาวจะไปหารถลาวพุ้น พู้นรถจอดอยู่พุ้นพี่น้อง อยู่ถนน รถอยู่ทางหนึ่ง คนอยู่ทางหนึ่ง ทางนี้มันงัว มาแล้วว่ามันฮ้อง มันเอิ้นหาลูกมัน ลูกมันบักหน้าด่างๆ นี่เอง มันก็สิว่าถึงเวลากินนมแล้ว มันสิว่า ลูกมันบ่ทันได้มา ฮอนตะแล่นมาว่าหั่น ไป ผู้ใดพร้อมก็ไปก่อน พ่อใหญ่เอ็งบ่ทันได้ออกจากป่าได้อยู่ เสียงคือๆ อยู่ โอ้ ซุมหนึ่งว่าคอกเข้มๆ ไปแล้ว ได้เวลาก็ย้วยย้ายย้วยย้ายออกจากป่า เข้าบ้าน ซุมหาอยู่หากินก็สิเข้าบ้านคือกัน บ่ว่านกว่าคนว่าสัตว์ ถึงเวลาแล้วก็ต้องเข้าบ้าน พักผ่อน มื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่ หลุบทางนี้ก็เป็นหม่องเลี้ยงคือกันเนี่ย เป็นหลุบ ฝั่งทางพู้นเห็นหลังคาอยู่ เป็นฝั่งเขมรพี่น้องเอ้ย เขมรอันนี้บ่แม่นเขมรกัมพูชา เขมรบุรีรัมย์ ข้ามไปข้ามพุ้นก็แม่นฝั่งอำเภอคูเมือง ถึงเวลาส่งลูกนม โอ้ย ส่งนมลูก <laughs> ลูกนมเหรอ หมู่เขาเจ้าไปแล้วพุ้นน่ะ ยืนให้ลูกกินนมอยู่ ไปเถอะ บ่ไปก็สิไปก่อนแล้ว ผู้ซอย ผู้ซอย ไป เข้าบ้านได้เวลาแล้ว ผู้ช่วย ผู้ช่วย มาเด้อ ตัวใดอยู่ในป่า เข้าบ้านเข้าซองเด้อ ถึงเวลาแล้ว เข้าพรรษาแล้วน้ำมูลบ่แตกฝั่งเลยพี่น้อง แต่สมัยเป็นเด็กน้อยแต่เลี้ยงงัวแต่กี้ โอ้ย น้ำออกแก่งแล้วบัดนี้ เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ฝนตกก็บ่พอสิได้น้ำได้ตอน โอ้ย น่าเบื่อ พู้น เข้าฝนพี่น้องก็อยู่เขมรต่ำพู้น ก็สิบ่ฮอดบ้านเฮาดอก แนมเบิ่ง ไกลปานนั้นก็สิบ่คือดอก บ้านเฮาเอิ้นเขมรต่ำ <laughs> นี่ก็อีกฝูงหนึ่ง ฝูงนี้เลี้ยงแถวๆ นี้แหละ เลาะๆ ฝั่งแม่น้ำมูล นี่ก็กำลังสิอวยกันสิเข้าบ้าน แต่ทางนี้พร้อมแล้ว ข้างนี้ไปก่อน ออกยาวแล้ว ไป บ่ต้องห่วงเขาดอก ยังห่วงเขาอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> มันห่วงหมู่นี่ ออกมา อยากถืกหนังกระติก พ่อใหญ่เอ็งกับโผล่มาทางพี้ <laughs> ลูกสาวแนมหาพ่อใหญ่เอ็งอยู่
ไป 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 ลูกมึงตายแล้ว
โอ้ย <laughs> ลูกตายแล้ว ต้องหาลูก ขนาดสัตว์มันยังห่วงลูกขนาดนี้พี่น้อง นับประสาคนที่บ่ห่วงลูก หยอดไปเรื่อยๆ
เฮ้ย เอิ้นหาลูก
ใจเย็นอยู่ บ่ทันจะเข้าบ้าน เข้าทีหลังก็แล้วกัน นี่จะไปก่อน
ไป ไป
อ้วนเนี่ย เด้อ ตามมา ตามมาเรื่อยๆ
งัวบ่ลงที่งัว
แดดบดครึ้มๆ คือฝนสิตกแต่บ่ตก จ้ำจ้ำ ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว <laughs> เฮ้ย ท้องคางลางอยู่ โอ้ กินคักกินแน่แท้วะ เบิ่งแม่นี่ ว่าหญ้าบ่มีดอก ท้องคือใหญ่แท้วะ อู้ย คอกสีเข้มพี่น้องครับ ก็คือสิส่งมาฮอดบ้านดอก แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดบ้านดอก ก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้อง ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน พ้อแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน สิได้ถ่ายธรรมชาติชีวิตคนเลี้ยงงัว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง รายงานสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเฮา ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดแล้ว คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ